โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน ตั้งอยู่ที่ 104 หมู่ 2 ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2466 โดยระยะแรกอาศัยศาลาวัดเป็นที่เรียน จนกระทั่งพุทธศักราช 2484 จึงได้งบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก ปัจจุบันมีอาคารเรียนทั้งสิ้น 5 หลัง ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวชนัดดาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน จ่าสิบตรีหญิงภัทรมนทรัพย์เลิศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6และชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ปัจจุบันมีนักเรียน 281 คน มีผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษา ได้ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นการงาน สืบสานศิลปวัฒนธรรม คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี มีความรู้ สู้งาน สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีฟ้า โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ทาน มีการดำเนินงานในด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ที่มาจากประสบการณ์ตรง สนับสนุนให้ครูนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสารวิชา โดยปรับให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนเพื่อปลูกฝังแนวคิดความพอเพียงความยั่งยืน และความมีคุณธรรมในการใช้ชีวิต มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อประเมินและพัฒนาคุณภาพของการเรียนการสอน และยังส่งเสริมการพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูมีทักษะและความรู้ที่ทันสมัยในการปรับใช้แนวคิดและวิธีการใหม่ๆในการสอน ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาผู้เรียน ครูได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตบริการทั่วถึงทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการดำเนินงานเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและความก้าวหน้าในวิชาชีพ คุณครูทุกท่านร่วมกันสอดส่องดูแล และให้คำแนะนำแก่ผู้เรียนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งให้ความช่วยเหลือเมื่อนักเรียนประสบปัญหา โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อเข้าใจสภาพแวดล้อมทางครอบครัวและความต้องการของนักเรียน ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างโรงเรียนและครอบครัว นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน หรือขาดแคลนทรัพยากร เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม และสามารถพัฒนาไปตามศักยภาพของตนเองได้ รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน เป็นสถานศึกษาที่มีผลประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ระดับสังกัดและระดับประเทศ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 นางสาวชนัดดาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุงราษฎร์ศรัทธาทาน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท.ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับเขตตรวจราชการประจำปีพุทธศักราช 2567 นางสาวชนัดดาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน และนางสาวกาญจนาเทพรัตนวิชัยครูโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทานได้รับรางวัลปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชรปีการศึกษา 2567 นางสาวชนัดดาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออกประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวชนัดดาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน ได้รับรางวัลเสมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน เป็นสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลดีเด่น ระดับเขตตรวจราชการที่ 3 โรงเรียนวัดดอนตะลุง ราษฎร์ศรัทธาทาน ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ 12 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 และได้เป็นตัวแทนของภาคกลางและภาคตะวันออก ในการเข้าร่วมแข่งขันต่อในระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับเหรียญทองประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดดอนตะลุงราษฎร์ศรัทธาทาน ได้คะแนนวิชาภาษาไทย และคะแนนวิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดดอนตะลุงราษฎร์ศรัทธาทาน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดดอนตะลุงราษฎร์ศรัทธาทาน เด็กหญิงสุภาพิษสุวรรณวงศ์เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ลิเทียน และเด็กหญิงดารันจันหอมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน โต้วาทียติ คนรุ่นใหม่ ควรสนใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือไม่ โดยมีนางสาวสุธิกาคู่สวดเป็นครูผู้ฝึกสอน นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 นักเรียนหลักสูตรปกติจบการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 32 คนเข้ารับการศึกษาต่อในสายสามัญจำนวน 7 คน เข้ารับการศึกษาต่อในสายอาชีพจำนวน 22 คน และประกอบอาชีพจำนวน 7 คน โรงเรียนวัดดอนตะลุงราษฎร์ศรัทธาทาน ได้เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางเลือกหนึ่งโรงเรียน3รูปแบบ โดยมีนักเรียนที่จบการศึกษา ซึ่งสามารถนำวุฒิการศึกษาที่จบไปสมัครเรียนต่อหรือสมัครงานได้ตามปกติ